สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขทุกคนพบๆกับบ่าวเอื้อตอนดึกๆอีกแล้วพี่น้องคลิปนี้กะบ่าวเอื้อกะสิพาเบิดสุขทุกคนไปเลาะป่าตอนค่ำๆมืดๆพี่น้องบ่าวจิวเพิ่นสิพาเลาะอีกแล้วพี่น้องกลางคืนกะ บ่ได้อยู่พี่น้องเพราะว่าบ่าวจิวเพิ่นสิพาเลาะหาอยู่หากินตามเคยชีวิตเฮาคนบ้านนอกกะสิประมาณนี้แหละพี่น้องเพราะว่าคันบ่หากินกะสิไปซื้อเขาเจ้ากะสิบ่มีเงินเนาะ เฮาก็จำเป็นก็ต้องไปหาอยู่หากินกัน ตามธรรมชาติเด้อครับเด้อ เบิ่งพี่น้อง ดอกแรกแหกมาน บ่เคยมาเยืองเห็ดจักเทื่อ ครั้งแรกในชีวิต ครั้งแรกในชีวิต เบิ่งเอาพี่น้อง ดอกแรกดอกแรก
ครั้งแรกในชีวิต
โอ้โห จุ่มเดียวนี่นะ
เฮ้ยทางการผมได้จุ่ม
เฮ้ยนี่เด็ดจุ่มหนึง อุ้ยพี่น้องเอ้ยครั้งแรกในชีวิต
อืม
เยื่องเฮส
ยัง
ครั้งแรก
น้ำเสียไปซะแล้วจุดอยู่นะ
นิสัย
นี่นะนี่เฮ็ดนี่ตัวหน้าเจ้านี่
เอา เอาแม่พี่ไล่
มันบ่เห็น
เอาแม่แม่แม่ นิสัย
เนี่ยมาแต่พูด เย้เก็บผู้เดียวบ่เออ
เนาะ
อ้าวก็ว่าบ้านเราเก็บเห็ดอ้ยู่
วู
ที่บ่ถามเลยดิเนาะ เอ้าสิดิสิพ่ออย่างเนาะ
ปักปัก โอ้ยจิ้วจิ้วจิ้วย้อยดอกอยู่เฮ้ย เอาจิ้วจิ้วจิ้ว เอามีดบ่ เอาจิ้มกันโอ้ย
นี่ใส่ใส่หูกูจะบ่เห็น
นี่นี่
นี่เท่านี้
เออ
หาเก็บซื้อ
มันมาทันพ้นมาทันพ้นเฮ้ย นี่พี่น้อง
ใช้นาทีเออแล้วแล้วให้ เก็บเห็ดเด้อ
ได้
มีติ้งหมู่บ้าน นะเอาเก็บเรา
เก็บเห็ดโปกก็มีได้พี่น้องเก็บเห็ดแดงดีกว่า นี่นี่
แข่งกับบ่มีให้เก็บซะนะ
ได้น้อยเดียวนึง ตอนตอนเก็บเห็ดแดงบ่เอื้อบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ย ส่องหาก่อนเห็ดแดงนี่ใช่ยันเห็ดแดงยัน ถ่ายรูป นี่ เห็ดแดง ฮะนี่เบิ่งพี่น้อง ทั้งเห็ดปวกทั้งเห็ดแดง ได้ซ้ำนี่แหละ ว่าจีว่ามีได้มีได้มีได้หลายเพิ่นว่า ได้ซ้ำนี่ ไปยังคืนก็ได้ โอ้ย มันหมู่นะบ่หาบ เฮ้ยไปทางใดเนี่ยเฮ้ย อันนี้ไปได้เยอะ ไหนของเบายัน ของเบายันได้เยอะขนาดไหนน้องมาเบิ่ง โอ้
ที่เขาเบิ่งคือนี้
เดี๋ยวพอเกี่ยงเด้อของเบายันนี่ เพิ่นใส่ถุง
ที่เขาเบิ่งแล้วนี่
อืมมีแต่ดอกแบบบานพี่น้อง ของเพิ่นอันนี้ของพยาน โอ้ยพี่น้องเอ้ยเลาะจนเมื่อยจน ที่จะว่าซ้ำได้พี่น้อง ได้ซ้ำนี้ เห็นบ่ อีบ่จิ้วเมื่อยบ่ มึงนี่ยังบ่เมื่อยเลยไปก้นอีหยังนั่นน่ะ บ่ ก้นอีหยังนั่นน่ะ
คนเขียด
โอ้ยเขียดมันก็ออกมาหากินแล้วบ่
นะเห็นมันรีบเขา
โอ้แหละโอเคพี่น้องคลิปนี้บ่เอื้อบ่จิ้วก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไปใต้อ่า เฮ็ดปวกไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องฝนก็สิตกฟ้าก็ฮ้องเหลือบแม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 บอยู่ <laughs> ไปเลยเด้อพี่น้องสบายดีพุ่นบ่จิ้วเพิ่นไปแล้ว
เอาแม่น่ะ
เอา บ่เอาดอกมันได้หลายโพด
จ้อยได้ลายเด้อจ้อย จ้อย